นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งนะคะ ยายไพก็จะพาชมสวนวัดนี่ค่ะเพื่อนๆดู โอ้ย เยอะเลยเนี่ย ต้นไม่ใหญ่แต่เขาลูกไปเรื่อยๆค่ะทุกคน เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรมั่ง โอ้ นี่ไง ต้นมะเขือ โอ้ย มีมะเขือเทศด้วย โอ้ย มีเบี้ยบักเขือพี่น้อง โอ้ย ข้างบนก็เป็นใบตำลึง กำลังออกผลนะคะทุกคน เดี๋ยวยายไพจะพาเดินชมสวนอยู่ที่วัด ซึ่งข้างใบตำลึงพี่น้อง โอ้ย ปู่เพิ่นปลูกไว้บ่ นี่เอาไปแกงจืดใบตำลึงนะคะทุกคนเนาะ แกงจืดใบตำลึงนะ ลำสวยๆ กอไผ่ลำสวยๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ หน่อไม้มีอยู่ค่ะ กำลังเกิดพี่น้อง หน่อไม้มีอยู่แต่ไม่เยอะค่ะ เนี่ย มีหน่อกำลังออกเนาะ มีอะไรมั่งอยู่ที่วัดบ้านเรานะคะทุกคน ต้นตำลึงเพิ่นเฮ็ดข้างไว้ให้พี่น้อง ซึ่งข้างใบตำลึงพี่น้อง โอ้ย ปู่เพิ่นปลูกไว้บ่ นี่เอาไปแกงจืดใบตำลึงนะคะทุกคนเนาะ แกงจืดใบตำลึงนะ ดีจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายไพสิ ยายไพย่างมาเนาะ ยายไพอันนะคะ โอ้ เฮ็ดห่านอย่างดีพี่น้อง ปู่ลาวเฮ็ดห่านไว้อย่างดีนะคะทุกคน ต้นบักเขือพี่น้อง ต้นมะเขือ ดีจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายไพสิ ยายไพย่างมาเนาะ ยายไพอัน เดอะ ลูกดกอยู่ค่ะพี่น้อง เนี่ย ต้นไม่ใหญ่นะคะเพื่อนๆ แต่ลูกดกมาก นี่ ลำสวยๆ กอไผ่ลำสวยๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เดอะ ลูกดกอยู่ค่ะพี่น้อง เนี่ย ต้นไม่ใหญ่นะคะเพื่อนๆ แต่ลูกดกมาก นี่ โอ้ ต้นมะละกอก็มีค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพามาดูหน่อไม้หน่อย หน่อไม้ชันชุง หน่อไม้หน่อยนะคะทุกคน ดอกกำลังออกผลนะคะทุกคน เดี๋ยวยายไพจะพาเดินชมสวนอยู่ที่วัด ลูกสวยๆนะคะทุกคนเนี่ย เนี่ยดูพี่น้อง หมากฝรั่ง หมากสีดาเพิ่นเอิ้นนะคะ อยู่ข้างบนก็มี มาจังหัน เอากับข้าวมาให้ปู่ใส่บาตรบ่ทันพี่น้อง โอ้ ยายไพย่างมาเบิ่งแหน่ หมากสีดาพี่น้อง ลูกสวยๆนะคะ ทุกคนเนี่ยดูพี่น้อง หมากฝรั่งหมากสีดาเพิ่นเอิ้นนะคะ อยู่ข้างบนก็มีค่ะเพื่อนๆดู โอ้ย เยอะเลยเนี่ยต้นไม่ใหญ่แต่เขาลูกแต่ลูกดกอยู่ ลูกขนาดนี้ก็ดกเนาะคะทุกคน เนี่ย ข้างหลังก็จะเป็นต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยกำลังออก จะพามาดูหน่อไม้มีหน่อไหมเนี่ย มีหน่อบ่นอค่ะ หน่อไม้มีหน่อไม้ไหมนอ บักซีดา หมักฝรั่งสวยงามมากเลยค่ะทุกคน มีลูกกี่ลูกอย่าดูก่อน มีลูกกี่ลูกนะคะทุกคน โอ้โห เยอะ บักซีดา หมักฝรั่งสวยงามมากเลยค่ะทุกคน มีลูกกี่ลูกอย่าดูก่อน มีลูกกี่ลูกนะคะทุกคน โอ้โห เยอะ ดีจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายไผ่สิ ยายไผ่ยางมาเนาะ ยายไผ่อัน ไปเรื่อยๆค่ะทุกคน อย่าดูก่อนว่า มีอะไรมั่งไปเรื่อยๆค่ะทุกคน อย่าดูก่อนว่า มีอะไรมั่งเนาะ มีอะไรมั่งอยู่ที่วัดบ้านเรานะคะทุกคน ต้นตำลึงเพิ่นเฮ็ดข้างไว้ให้พี่น้อง ดีจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายไผ่สิ ยายไผ่ยางมาเนาะ ยายไผ่อัน ลำสวยๆกอไผ่ลำสวยๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะเนาะ มีอะไรมั่งอยู่ที่วัดบ้านเรานะคะทุกคน ต้นตำลึงเพิ่นเฮ็ดข้างไว้ให้พี่น้อง ไม่รู้มีอะไรมั่งเนาะ ยายไผ่จะพาเดินไปเรื่อยๆค่ะทุกคน โอ้ หน่อไม้มีอยู่ค่ะกำลังเกิดพี่น้อง หน่อไม้มีอยู่แต่ไม่เยอะค่ะ เนี่ยมีหน่อกำลังออก นู่น ทางนี้มีไหมอ้อมกอก่อน <laughs> อ้อมกอก่อนนะคะทุกคน ไม่รู้พันธุ์อะไรเนาะ ปูเพิ่นเอามาปลูกไว้พี่น้อง ไม่ได้ถามปู่เนาะ สวยงามมากค่ะทุกคน ต้นไม่ใหญ่ ลูกสวยๆนะคะทุกคนเนี่ยดูพี่น้อง หมากฝรั่งหมากสีดาเพิ่นเอิ้นนะคะ อยู่ข้างบนก็มีลำสวยๆกอไผ่ลำสวยๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะโอ้เห็ดห่านอย่างดีพี่น้อง ปูแล้วเห็ดห่านไว้อย่างดีนะคะทุกคน ต้นบักเขือพี่น้อง ต้นมะเขือ ไม่รู้พันธุ์อะไรเนาะ ปู่เพิ่นเอามาปลูกไว้พี่น้อง ไม่ได้ถามปู่เนาะ สวยงามมากค่ะทุกคน ต้นไม่ใหญ่เหลือนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งนะคะ ยายไพก็จะพาชมสวนวัด ลูกสวยๆนะคะ ทุกคนเนี่ย ดูพี่น้อง หมากฝรั่ง หมากสีดาเพิ่นเอิ้นนะคะ อยู่ข้างบนก็มีแต่ลูกดกอยู่ ลูกขนาดนี้ก็ดกเนาะคะทุกคน เนี่ย ข้างหลังก็จะเป็นต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยกำลังออกเหลือนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งนะคะ ยายไพก็จะพาชมสวนวัด โอ้ ต้นมะละกอก็มีค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพามาดูหน่อไม้หน่อย หน่อไม้ชันชุง หน่อไม้หน่อยนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ เฮ็ดห่านอย่างดีพี่น้อง ปู่แล้วเฮ็ดห่านไว้อย่างดีนะคะ ทุกคน ต้นบักเขือพี่น้อง ต้นมะเขือ โอ้ นี่ไง ต้นมะเขือ โอ้ย มีมะเขือเทศด้วย โอ้ย มีเบี้ยบักเขือพี่น้อง โอ้ย ข้างบนก็เป็นใบตำลึง ดีจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายไพสิ ยายไพย่างมาเนาะ ยายไพอัน โอ้ นี่ไง ต้นมะเขือ โอ้ย มีมะเขือเทศด้วย โอ้ย มีเบี้ยบักเขือพี่น้อง โอ้ย ข้างบนก็เป็นใบตำลึง กำลังออกผลนะคะทุกคน เดี๋ยวยายไพจะพาเดินชมสวนอยู่ที่วัด หน่อไม้มีอยู่ค่ะ กำลังเกิดพี่น้อง หน่อไม้มีอยู่แต่ไม่เยอะค่ะ เนี่ย มีหน่อกำลังออก ลำสวยๆ กอไผ่ลำสวยๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เนาะ มีอะไรมั่งอยู่ที่วัดบ้านเรานะคะ ทุกคน ต้นตำลึงเพิ่นเฮ็ดค้างไว้ให้พี่น้อง ลูกสวยๆนะคะ ทุกคนเนี่ย ดูพี่น้อง หมากฝรั่ง หมากสีดาเพิ่นเอิ้นนะคะ อยู่ข้างบนก็มีไปเรื่อยๆค่ะทุกคน เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรมั่งนี่ค่ะเพื่อนๆดู โอ้ย เยอะเลยเนี่ย ต้นไม่ใหญ่แต่เขาลูก บักสีดา หมากฝรั่ง สวยงามมากเลยค่ะทุกคน มีลูกกี่ลูก อย่าดูก่อน มีลูกกี่ลูกนะคะทุกคน โอ้โห เยอะดอก กำลังออกผลนะคะทุกคน เดี๋ยวยายไพจะพาเดินชมสวนอยู่ที่วัด หน่อไม้มีอยู่ค่ะ กำลังเกิดพี่น้อง หน่อไม้มีอยู่แต่ไม่เยอะค่ะ เนี่ย มีหน่อกำลังออก ลึง ข้างใบตำลึงพี่น้อง โอ้ย ปู่เพิ่นปลูกไว้บ่ นี่เอาไปแกงจืดใบตำลึงนะคะ ทุกคนเนาะ แกงจืดใบตำลึงนะ ไปเรื่อยๆ ค่ะทุกคน เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรมั่ง จะพามาดูหน่อไม้ มีหน่อไหมเนี่ย มีหน่อบ่น้อค่ะ หน่อไม้ มีหน่อไม้ไหมน้อ ลำสวยๆ กอไผ่ลำสวยๆ ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ มาจังหัน เอากับข้าวมาให้ปู่ใส่บาตรบ่ทันพี่น้อง โอ้ย ยายไพย่างมาเบิ่งแหน่ หมากสีดาพี่น้อง โอ้ นี่ไง ต้นมะเขือ โอ้ย มีมะเขือเทศด้วย โอ้ย มี